เครือข่ายเชิญทีมงานเข้ามาเพิ่มเติมขออนุญาตมาด้านหน้าก่อนนะคะจะได้ถ่ายภาพสวยๆเรามีไลฟ์สดผ่านช่องทางเพจร่ำรวยด้วยนะคะเครือข่ายทั่วประเทศจะเห็นกิจกรรมดีๆ NeEC ขอนแก่นค่ะเครือข่ายทั่วประเทศจะได้รู้จักพวกเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆนั่งประจำกลุ่มด้วยนะคะคณะวิทยากรด้วยนะคะคณะวิทยากรทุกท่านเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะพี่ๆมองเห็นอาจารย์ราชันอาจารย์สิทธิเดชอาจารย์เดโชอาจารย์เดชาวัฒน์อาจารย์ปาริชาตินะคะเรียนเชิญนำทีมนั่งด้านหน้าหน่อยนะคะเชิญค่ะ อาคารที่พี่ๆนั่งอยู่นะคะคืออาคาร ที่ลึก 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นหรือว่าอาคาร 18 อาคารคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะขอเรียนเชิญค่ะ เชิญนะคะเมื่อจัดบูธจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งสักครู่ค่ะ ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เชิญพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ดีใจที่ได้ต้อนรับทุกท่านนะคะ กิจกรรมเรามีด้วยกัน2วันค่ะกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะของผู้ประกอบการเราจะสร้างความเข้มแข็งเราจะเติบโตไปด้วยกันเราจะเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจนะคะเราจะเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจ เชื่อมโยงโลกเชื่อมโยงเครือข่ายนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญทุกท่านนะคะด้านหน้าก่อนนะคะ เชิญคณาจารย์นักวิจัยวิทยากรประจำกลุ่ม เชิญพี่ๆเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเครือข่าย ธุรกิจชุมชนผู้ประกอบการทุกท่านนะคะขยับมาด้านหน้าก่อนนะคะ วันนี้เราไลฟ์ผ่าน เฟซเพจร้านร่ำรวยนะคะเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านค่ะขออนุญาตวันนี้ขออนุญาตเรียกพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่นั่งได้เลยค่ะยังไม่แบ่งกลุ่มเนาะ เชิญพี่ๆก่อนนะคะขอความร่วมมือนั่งประจำที่สักครู่ค่ะ เชิญเลยค่ะทุกท่านนะคะขยับมาด้านหน้าก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นั่งด้วยกันก่อนนะคะใครเป็นใครเดี๋ยวให้ทำความรู้จักกัน <laughs> ใจเย็นๆค่ะบางท่านก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว <laughs> เพียงแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนะคะมาบีบข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็รับข้อมูลดีๆในส่วนของกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะ ผู้ประกอบการนะคะ ขออนุญาตขยับมาด้านหน้าให้เต็มก่อนนะคะ เป้าหมายโครงการเรา150ท่านตอนนี้มาแล้ว200ท่านใช่ไหมคะ กำลังเดินทางอยู่400ท่าน <laughs> กำลังเดินทางโดยสารรถมานะคะโอ้โหเชิญเลยค่ะ ตอนนี้ท่านไม่ได้รับความสะดวกประการใดนะคะจะมีป้ายชื่อของพี่สตาฟนะคะมีอาจารย์วิทยากรมีพี่สตาฟก็จะมีทางส่วนของมทรอีสานของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขออภัยในความไม่สะดวกบางประการนะคะพี่ๆมทรอีสานของเรากำลังก่อสร้าง เส้นทางรถไฟฟ้ารางเบาเพราะฉะนั้นพี่ๆที่เข้าเขต ขอนแก่นวิทยาเขตขอนแก่นตอนนี้ให้ระวังป้ายจราจรหน่อยนะคะเราเดินรถทางเดียวที่เห็นเราก่อสร้างนั่นคือเส้นทางรถไฟฟ้ารางเบารถ LRT พี่ๆถามว่าทำไมต้องทำในนี้ทำไมไม่ไปทำที่ที่มันกว้างๆเราอยากให้สังคมไทยเรียนรู้เรื่องของการใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะค่ะรถไฟฟ้ารางเบาและรถปกติใช้เส้นทางร่วมกันได้ประมาณมิถุนายนนี้เราก็จะเปิดเส้นทางวิ่งแล้วก็ทดสอบรถไฟฟ้ารางเบารถ LRT นะคะใครที่มีลูกมีหลานอยากส่งมาเรียนที่นี่เราก็ยินดีต้อนรับค่ะตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครนะคะประกาศผลล่าสุดคือรอบรับตรงนะคะประกาศรายชื่อไปเมื่อวาน3คณะแล้วก็จะเข้าสอบสัมภาษณ์วันที่29 มีนานี้วันเสาร์นะคะในส่วนของบางหลักสูตรนักศึกษายังไม่เต็มนะคะสนใจสอบถามเรื่องเรียนได้เช่นกันค่ะประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานมาเรียนกับมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นได้นะคะด้วยความยินดีค่ะเป็นมหาวิทยาลัยใกล้บ้านมหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่ดูแลลูกหลานท่านเป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูกด้วยนะคะอัตราค่าธรรมเนียมเรานี่บอกได้เลยว่า ต่ำที่สุดในประเทศแต่มาตรฐานเราเนี่ย 100% ค่ะสัดส่วนของบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากเราก็ได้รับการมีงานทำได้รับการยอมรับนะคะคณะที่สำคัญคือคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเรียนเป็นครูช่างมีหลักสูตรปวช ปวส ปตรีนะคะนี่คือครูช่างครุศาสตร์อุตสาหกรรมถ้าครูทั่วไปคือครุศาสตร์เฉยๆครุศาสตร์อุตสาหกรรมคือครูช่างนอกจากนั้นยังมีคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะมีด้วยกัน10สาขาและยังมีกลุ่มวิทยาศาสตร์การแพทย์คือฟิสิกส์อุปกรณ์การแพทย์อีกนะคะ คือฟิสิกส์อุปกรณ์การแพทย์ กลุ่มเคมีนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่องของการจัดการการตลาดออนไลน์นะคะ ระบบบัญชี เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะ การท่องเที่ยว รวมถึงสาขา โลจิสติก เรื่องของการขนส่ง เรื่องของการเคลื่อนย้ายขนของต่างๆ ด้วยระบบไหนนะคะ โลจิสติกก็เป็นอีกสาขาที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทยอยเดินทางเข้าที่นั่งก่อนนะคะพี่ๆ อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่ม ช่วงแบ่งกลุ่มเราจะเปิดให้ได้คุยกันเต็มที่เลยค่ะ หลายท่านสงสัยระเบียงเศรษฐกิจคืออะไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เครือวันกับสำนักงานพาณิชย์ก็จะช่วยกันให้พี่ๆได้รู้จักกับระเบียงเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างไปแขวนอยู่บนโลกออนไลน์หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อมโยงทุกมิติเข้าด้วยกันนะคะ วันนี้ระเบียงเศรษฐกิจจะผ่านจังหวัดขอนแก่น ผู้ประกอบการผู้ค้าผู้ลงทุนจะได้ประโยชน์อะไรจากธุรกิจการค้าการลงทุนการเชื่อมโยงเครือข่ายในวันนี้สำคัญมากค่ะ แล้วยิ่งดีใจไปกว่านั้นจังหวัดขอนแก่นนำร่องโครงการ NeEC เลยนะคะ กว่าจะมาเป็นงานวันนี้ได้นะคะ ทางคณะทำงานทั้งในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น โดยท่านสารุมมงสูงเนินนะคะ แล้วก็ท่านผู้บริหารของมทร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์ยาวระนะคะ ก็ได้ประชุมร่วมกัน แล้วก็มอบหมายคณะทำงานแล้วนะคะ กว่าจะเกิดงานในวันนี้ก็เป็นความพิเศษของงานวันนี้ค่ะ ที่ทำให้พวกเราได้มาพบมาเจอกัน กว่าจะตกผลึกกำหนดการรายละเอียดกิจกรรม กว่าจะกำหนดกิจกรรมนะคะ กว่าจะ เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมดีๆวันนี้ พี่ๆต้องอยู่ครบ 2 วันนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนให้ครบทุกวันด้วยนะคะ แล้วทุกๆอย่างทุกๆกิจกรรมในวันนี้ คณะทำงานนะคะได้คัดสรรเป็นอย่างดีเพื่อให้พี่ๆผู้ประกอบการทุกเครือข่ายได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วเราก็ได้เชิญหน่วยงานพันธมิตรหน่วยงานเครือข่ายร่วมบูรณาการด้วยกันนะคะ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นฝั่งผู้ประกอบการขวามือของเวที จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์สินค้าจากเครือข่ายของเรานะคะ แล้วในส่วนของฝั่งซ้ายมือจะเป็นในส่วนของหน่วยงานนะคะ องค์กรที่จะเกี่ยวข้อง ในระบบนะคะเศรษฐกิจ ระเบียงเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็น SMED Bank NIA นะคะพี่ๆจากสสว พี่ๆจากไปรษณีย์ไทยนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาจะเป็นผู้ประกอบการนะคะ ไล่ไปตั้งแต่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ จนถึงผ้า ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ ส่วนกลุ่มที่แบ่งไว้ เดี๋ยวเราจะชี้แจงว่ากลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 ใครทำอะไรอย่างไร แต่ตอนนี้รบกวนให้นั่งประจำด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ คณะผู้บริหารได้พบปะกับผู้ประกอบการและก็ได้กล่าวต้อนรับกล่าวแสดงความประสงค์ของกิจกรรมโครงการในวันนี้เพื่อที่จะได้ปฏิบัติได้เป็นแนวทางเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือพี่ๆจัดร้านเสร็จแล้วขยับเข้ามานั่งหน่อยนะคะพี่ๆหลายท่านเคยมาที่อาคาร 50 ปีอาคารคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ในโซนห้องประชุมนะคะชั้น 1 กดลิฟต์ขึ้นมาเป็นชั้น 3 ค่ะ อันนี้ชื่อห้องประชุมนวราชมงคลเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่นะคะบรรจุได้ 800 ที่นั่งนะคะห้องน้ำพี่ๆออกประตูด้านหน้านะคะแล้วก็เลี้ยวขวาไปนิดหนึ่งนะคะลิฟต์มีบริการ 2 จุดนะคะในการขึ้นมาที่อาคาร 50 ปีนะคะชื่อห้องประชุมมงคลประดู่ค่ะ ทำไมเราตั้งชื่อมงคลประดู่เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะได้เสด็จเปิดวิทยาเขตแห่งนี้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ปีพ.ศ. 2509 ค่ะในครั้งที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาเยือนที่นี่พระองค์ท่านได้ทรงปลูกต้นประดู่พระราชทานซึ่งจะอยู่โซนด้านหน้านะคะอยู่ติดถนนศรีจันทร์ค่ะต้นประดู่พระราชทานนะคะปัจจุบันนี้ แผ่กิ่งก้านสาขากว่า 60 ปี เรียนเชิญทีมไลฟ์เปิด เดี๋ยวผู้บริหารมาเปิดวิดีทัศน์แนะนำมหาวิทยาลัยหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่สุชาติช่วยสักครู่นะคะช่วยเปิดวิดีทัศน์แนะนำมหาวิทยาลัยหน่อยนะคะ
การเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีแนวโน้มจะเป็นไปอย่างรวดเร็วในหลากหลายมิติ ทั้งยังส่งผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอนาคตของประเทศ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจดังกล่าวจำเป็นต้องพึ่งพาสถาบันการศึกษาในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ จังหวัดขอนแก่นมีนโยบายการพัฒนาเมืองให้เป็นเมือง smart city และ MICE city ในอนาคต ทั้งยังเป็นศูนย์กลางระบบรางของภูมิภาค เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัด จึงจำเป็นต้องให้สถาบันการศึกษาด้านวิชาชีพ เข้ามาช่วยผลิตและพัฒนานักวิชาชีพสายปฏิบัติการ ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งความพร้อมด้านสถานที่ ความพร้อมด้านเครื่องจักร ความพร้อมด้านอาจารย์ผู้สอน และความพร้อมด้านบุคลากร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น เดิมใช้ชื่อ วิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น หรือ Thai German Technical University of ขอนแก่น เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2506 รัฐบาลไทยและรัฐบาลสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน ได้มีการลงนามในการให้ความร่วมมือจัดตั้ง สถาบันการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษา ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านช่างฝีมือ ให้มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน และเลือกจังหวัดขอนแก่นเป็นที่ตั้ง มีการเรียนการสอนตามหลักสูตรเยอรมัน สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ เข้าสู่อาชีพช่างฝีมือมาอย่างยาวนาน และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น มียุทธศาสตร์ที่แตกต่างและโดดเด่นดังนี้ 1. เป็นมหาวิทยาลัยเทคนิคหรือ Technical University แห่งแรกของประเทศ 2. เป็นมหาวิทยาลัยระบบราง Railway University แห่งแรกของประเทศ 3. เป็นมหาวิทยาลัยร่วมพัฒนาเมือง 4. เป็นมหาวิทยาลัยสร้างผู้ประกอบการ โดยจัดหลักสูตรการเรียนการสอนดังนี้ 1. หลักสูตรปกติที่เน้นปฏิบัติการตามแนวทางของกระทรวง ทั้งระดับปวส ปริญญาตรี 2. หลักสูตรปกติที่เน้นปฏิบัติการแบบ Dual System แบบเต็มระบบ ทั้งระดับปวส ปริญญาตรี 3. หลักสูตรตามความต้องการของสถานประกอบการ Tailor Made โดยเน้นหลักสูตรระยะสั้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น มีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 3 คณะวิชา ได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาด้านวิชาชีพศักยภาพสูง มุ่งเน้นเทคโนโลยีที่มีคุณภาพเป็นมาตรฐานสากล ทำการสอน ทำการวิจัย ผลิตครูวิชาชีพ ให้บริการทางด้านวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งยังทนุบำรุงศิลปะ และวัฒนธรรม เป็นผู้นำในการสร้างและพัฒนานักวิชาชีพเฉพาะทาง โดยต่อยอดให้ผู้สำเร็จการอาชีวศึกษา มีโอกาสต่อด้านวิชาชีพ จนถึงระดับปริญญา เสริมสร้างทักษะวิชาชีพให้ตรงต่อความต้องการของอุตสาหกรรม ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น มีความพร้อมในทุกๆด้าน ประสบการณ์ ความพร้อมเป็นมหาวิทยาลัยพัฒนาเมือง ร่วมกับสถานประกอบการ พร้อมเป็นมหาวิทยาลัยระบบราง และมหาวิทยาลัยสายปฏิบัติการ ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์จังหวัดและประเทศ เพื่อร่วมพัฒนาจังหวัดขอนแก่น กลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศไทย ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ค่ะนั่นคือวีดิทัศน์แนะนำมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะคะด้วยความยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาเยือนค่ะมีลูกมีหลานส่งมาเรียนที่นี่ก็ดูแลให้เต็มที่นะคะ ขออนุญาตเรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์ยาวระท่านรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นนะคะ ท่านผู้แทนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ท่านวิทยากรคณาจารย์ท่านผู้ประกอบการที่เคารพทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องประชุมนวราชมงคลชั้น 3 อาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันนะคะหรือว่าอาคาร 18 ชั้น 3 ทัศนีเรืองวงศ์วิทยานักประชาสัมพันธ์ได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่พิธีกรค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการการสร้างโอกาสทางธุรกิจการค้าในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือกิจกรรมมีด้วยกันระหว่างวันที่ 27-28 มีนาคม 2568 ค่ะโอกาสต่อจากนี้ไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เยาวระให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับนะคะท่านผู้ประกอบการเครือข่ายหน่วยงานทุกหน่วยงานแล้วก็ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นที่ให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะ ผู้ประกอบการสร้างโอกาสทางธุรกิจการค้าในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมวันแรกค่ะ 27 มีนาคม 2568 เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้แทนพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ท่านผู้บริหารหน่วยงาน ภาครัฐและเอกชน เครือข่ายผู้ประกอบการธุรกิจ วิสาหกิจชุมชนทุกท่านครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เยาวระรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น ในนามของท่านอธิการบดีท่านรองศาสตราจารย์ดรโฆสิตศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ก็วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการ สร้างโอกาสทางธุรกิจการค้าในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 27-28 มีนาคม 2568 ซึ่งจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ประกอบการเขตพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมจำนวนมากกว่า 150 ท่านนะครับในกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะทางธุรกิจการค้า รองรับการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเป็นสำหรับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเป็นนโยบายที่สำคัญในการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ระดับประเทศนะครับมทรอีสานในนามของมหาลัยเนี่ยซึ่งเป็นมหาลัยชั้นนำที่มีความพร้อมในด้านหลักสูตรการเรียนการสอน การวิจัยและนวัตกรรมนะครับรวมทั้งการบริการวิชาการ พร้อมที่จะบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงาน เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจ และการให้บริการพร้อมๆกันครับนะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่าในไม่อีกกี่วันข้างหน้า โดยเฉพาะในวันที่ 2 เมษายนนะครับ เราก็จะมีข่าวที่น่าตื่นเต้นในระดับโลกก็คือวันนั้นประธานาธิบดีทรัมป์จะประกาศเรื่องภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นพอทรัมป์ไปขยับทีนะครับ เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปทั่วโลกนะครับ เราประเทศไทยจะโดนอะไรบ้างในวันที่ 2 เราก็จะรู้ว่าเพดานภาษีเป็นอย่างไร แต่สิ่งสำคัญในโครงการที่พาณิชย์จังหวัดทำขึ้นนี้ มันคือสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศ เรามีเกราะป้องกันก็คือตัวเราต้องเข้มแข็งไม่ว่าทรัมป์จะประกาศอย่างไรก็ตาม ถ้าเราไม่มีความเข้มแข็งในการพัฒนาสินค้าของเราพัฒนาบริการของเรา ผมคิดว่าเราก็จะอยู่ยากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เมื่อก่อนมันเป็นเรื่องไกลตัว แต่ทุกวันนี้เรื่องที่ไกลตัวนั้นเข้ามาอยู่ในทุกอย่างของประเทศเรานะครับ เราไม่ทราบว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนนั้นจะยุติเมื่อไหร่ แต่ทันทีที่สงครามเกิดขึ้น เราได้ใช้น้ำมันลิตรละ 45 บาททันที สงครามตะวันออกกลางเกิดขึ้น ชาวจังหวัดอุดรร้องไห้ ชาวอีสานร้องไห้ นั่นคือสิ่งที่เป็นผลกระทบนะครับ ทั้งที่เมื่อก่อนเราไม่คิดว่าสงครามที่ใช้ปืนยิงกันนั้นจะเกิดขึ้น แต่มันได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ก่อนหน้านั้นเราเรียกว่าเป็นสงครามเย็นนะครับ สงครามเย็นก็คือการขึ้นเพดานกีดกันทางการค้า ตอนนี้มันมีทั้งเย็นและร้อนเลยนะครับ วันที่2นี้ก็รอฟังประกาศ ผมก็รอฟังประกาศเหมือนกันว่าทรัมป์นั้นจะประกาศภาษีเพดานภาษีให้กับประเทศไทยอย่างไรบ้าง ที่เขาจะตั้งกฎเกณฑ์ แล้วก็ทำให้ภาคการผลิตของเรานั้นขยับตัวได้ยากขึ้นนะครับ ผมก็หวังว่าโครงการที่จัดโดยทางพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานที่เกิดขึ้นใน2วันนี้จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายของเรานะครับ สร้างสินค้าที่เขาบอกว่าสร้างทำไงจะสร้างเม็ดเงินกลับมาประเทศไทยได้ เพื่อการแข่งขันไม่ใช่เราจะซื้อของเขาอย่างเดียวทำไงเราจะขายด้วยความมีคุณภาพของสินค้าเราได้ รวมทั้งทำอย่างไรบริการทั้งทางการขายและก็การท่องเที่ยวเราจะไปด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ และในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขได้รับความสะดวกสบายในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ วิทยาเขตขอนแก่นทั้ง 3 คณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ และก็คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หากมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องนะครับ ในการต้อนรับก็ในฐานะเจ้าบ้านเจ้าของบ้านก็ขออภัยในที่นี้นะครับ โดยทีมงานของท่านเครือวันนะครับ ก็พร้อมนะครับ โดยมีคุณทัศนีที่เป็นนักประชาสัมพันธ์ก็พร้อมที่จะให้ความสะดวกสบายกับทุกท่าน รวมทั้งคณาจารย์ที่อยู่ด้านหลังที่มาร่วมเป็นคีย์แมนครั้งนี้รวมทั้งพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณและยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอกราบขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์ ยาวระนะคะ ขออนุญาตท่านด้านล่างถ่ายภาพร่วมกับผู้ประกอบการ แล้วก็ท่านผู้แทนนะคะ ท่านนิยุทธกับพี่กบ <laughs> ขออนุญาตนะคะเป็นภาพเซลฟี่นะคะ เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นกระชับมาตรงกลางนะคะ อาจารย์วิทยากรค่ะ ทีมพี่ๆเครือข่ายพี่เชิญด้วยค่ะ พี่ๆไปรษณีย์ไทย พี่ๆสสวค่ะ น้องๆพี่ๆได้หมดเลย SME D Bank ค่ะ มีอะไรไหมคะNIA มาหรือยังคะ เครือข่ายเราเยอะมากค่ะ เชิญค่ะพี่ขาเชิญค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ ด้านหลังขยับมาด้านหน้านะคะ พี่ๆบีบเข้ามานิดนึงค่ะ ตอนเขียนชื่อลงทะเบียนไม่ยากค่ะ ยากตอนถ่ายรูป จัดดีค่ะคุณแม่นะคะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักกันนะพี่เชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้โห ดีใจที่มาค่ะดีใจที่เชิญค่ะสสวด้วยนะคะเชิญค่ะบีบเข้าไปนิดนึงค่ะพี่ค่ะบีบเข้าไปนิดนึง เห็นไหมหนูบอกแล้วเห็นไหมแต่กล้องสื่อมวลชนอยู่เยอะมากวันนี้เราผ่านไลฟ์เพจร่ำรวยนะคะร่ำรวยเป็นเพจที่มทรอีสานสร้างขึ้นตั้งแต่สถานการณ์โควิดเพื่อประชาสัมพันธ์การค้าการขายการลงทุนขยับอีกนิดนึงนะคะตากล้องสั่งได้ค่ะตรงไหนบีบอีกไหมคะ ข้างๆบีบหน่อยค่ะ อ๋อเฉียงเฉียงอย่างนี้ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมพีระมิดคุณพ่อขาเธอไปนิดนึง ตอนนี้ตากล้องจัด ได้เฉียงเฉียงไป ถูกไหมคะตากล้อง ได้ไหมเอาพี่นิ้งเอาเลนวายเลยลูก ขอรอยยิ้มด้วยนะคะมาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้ต้องมีความสุขมากๆค่ะ เป๊ปซี่ค่ะ ขอไลค์ค่ะ ขอท่าวันแล้วหน่อยค่ะเลข1ค่ะ1ค่ะ ขอกำปั้นลุยค่ะลุยค่ะนโยบายของมทรอีสาน นะคะอีกพันธกิจที่สำคัญคืองานบริการวิชาการงานวิจัยค่ะเรียบร้อยทุกตากล้องไหมคะเดี๋ยวลงเพจประชาสัมพันธ์มทรนะคะให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ พร้อมไหมคะกล้องพาณิชย์ได้ไหมคะ ได้นะขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยค่ะขอบพระคุณนะคะเช็คชื่อผ่านภาพถ่ายค่ะ เชิญค่ะพี่ๆค่ะ นั่งประจำที่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะแนะนำรายละเอียดและกิจกรรม เดี๋ยวจะแนะนำรายละเอียดและกิจกรรม ขออนุญาตเรียนพี่ๆอย่างนี้นะคะบางทีจะมีทีมตามมาที่นี่คืออาคาร 18 อาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นชั้น 3 กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการเสริมสร้างคือมาสร้างความเข้มแข็งอย่างที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เรียนว่าเสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะอันดับแรกตอนนี้พี่ๆนั่งประจำกลุ่ม ต้องประจำกลุ่มก่อนคือพี่ๆลงทะเบียนแล้วใช่ไหมคะลงทะเบียนต้องลงทะเบียนให้ครบทั้ง2วัน แล้วก็ให้พี่ๆตรวจสอบดูรายชื่อค่ะชื่อสกุลให้ถูกต้องเนื่องจากว่าทางสำนักงานพาณิชย์ร่วมกับมทรอีสานเราจะ ออกเกียรติบัตรมอบเกียรติบัตรนะคะเป็นเครื่องหมายว่าพี่ๆได้ผ่านการอบรมนะคะพี่ๆก็จะได้เกียรติบัตรที่มีชื่อสกุลตัวเองถูกต้องพี่ๆตรวจสอบให้หน่อยนะคะเวลาค่อนข้างกระชั้นชิดเราเพิ่งดึงฐานข้อมูลออกมาจากระบบนะคะในก ลงทะเบียน แล้วเราจะจัดทำเกียรติบัตรให้กับพี่ๆในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นพี่ๆช่วยตรวจสอบดูรายชื่อให้ถูกต้องครบถ้วนชื่อสกุลนะคะ และด้านหน้าจะเป็นจุดบริการอาหารเบรกอาหารกลางวัน วันนี้เบรกเรารู้สึกจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงมั้งพี่ <laughs> หน้ามะม่วงพอดีเลยค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านแฮดดังมากนะคะตอนนี้เราต้องอุดหนุนสินค้าไทยผลไม้ไทยนะคะแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะนำกิจกรรมเริ่มต้นนะคะ ค่ะท่านไหนยังไม่ลงทะเบียนเชิญเลยนะคะ ขอเชิญค่ะอ๋อเชิญค่ะมาแล้วค่ะ เชิญค่ะเชิญพี่ๆทุกท่านที่มาเลยนะคะเชิญเลยค่ะ ท่านไหนยังไม่ลงทะเบียนทยอยลงทะเบียนให้หนูได้นะคะ ท่านไหนที่มีเรื่องที่พักมีเรื่อง เอกสารอะไรนะคะประสานพี่นอมที่ด้านหน้าเลยนะคะในส่วนการอำนวยความสะดวกในห้องประชุมเป็นพี่บีค่ะด้านหน้าจะเป็นพี่นอมนะคะยินดีต้อนรับพี่ชาลีและเครือข่ายค่ะอาจารย์ชาลีผงนุ่มกูลนะคะ ค่ะเป็นอาจารย์ที่ทำงานไม่มีวันเกษียณ <laughs> ยิ่งเกษียณแกบอกงานยิ่งเยอะสวัสดีค่ะพี่แกบอกว่าพี่ไม่เคยเกษียณเลยงานพี่เยอะกว่าเดิมอีก <laughs> ตอนนี้มาช่วยทุกภารกิจนะคะอาจารย์ชาลีผงนุ่มกูลนะคะและอีกท่านหนึ่งพี่อะไรคะ อ๋อดร.ประกอบหล่อเหมือนเดิมค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านดร.ประกอบนะคะโอ้โหยินดีมากๆเลยค่ะที่มาร่วมนะคะ ขอนแก่นเรามีเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ รู้จักกันทั้งจังหวัด <laughs> แล้วก็เป็นจังหวัดที่โตโดยอะไรพี่โตโดยตัวจังหวัดและคนของจังหวัดร่วมใจกันทุกเครือข่ายนะคะเราจับมือกันเหนียวแน่นนะคะ เรามีความเป็นพี่เป็นน้องทุกๆกิจกรรมที่ลงพื้นที่ขอนแก่นก็จะมีความสุข ขอบคุณพี่ชาลีขอบคุณพี่ประกอบขออนุญาต <laughs> ขานนามอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าสคริปต์ส่งไม่ทัน <laughs> สคริปต์ส่งไม่ทันค่ะเลยใช้เสียงพิธีกรสดเลยค่ะ โอกาสนี้หลังจากที่พี่ๆทยอยลงทะเบียนแล้วให้พบกับหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะที่ได้รับมอบหมายนโยบายโดยตรงจากท่านรองประพันธ์ อาจารย์ดร.เครือวรรณมาลาศรีนะคะจะได้นำเสนอในหัวข้อแรกของเช้าวันนี้ นะคะอาจารย์เครือวรรณในเรื่องของที่มาและแนวทางการดำเนินโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บางท่านรู้แล้วบางท่านยังไม่รู้ คำว่าระเบียงเศรษฐกิจมันเกี่ยวข้องอย่างไรมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะมันจนเกิดงานวันนี้เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ดร.เครือวรรณมาลาศรีได้บรรยายในหัวข้อแรก